อ้าว ตายแล้ว ผัวพี่เหรอคะ ขอโทษค่ะ แก แก แล้วอย่างนี้พี่พิชานกับตุ๊จะตามเรามาถูกไหมอะ ไม่หรอก ไอ้พิชานมันโง่จะตาย แต่พี่วัดเนี่ยสิ หายหัวไปไหนเนี่ย หายเงียบไปแบบแปลกๆอะ
ไอ้จืดไม่ได้มาหรอก แต่พี่มานี่ไง อย่างงอนนะครับ
ฉันว่าเรารีบขึ้นห้องก่อนดีกว่าแก
มันต้องมีทางพิสูจน์ ว่าเราไม่ได้เป็นคนทำเรื่องบ้าๆพวกนี้
หลักฐานชัดขนาดนี้แกยังไม่เลิกกับผัวแกอีกเหรอเนี่ย
โอ้ยอย่าไปอยู่ไอ้เฉิมเลย ก็ผัวมันไม่ได้เป็นคนทำนี่
นุชรู้นะคะว่าพี่ออนหวังดี แต่นุชคงเลิกกับวัดไม่ได้ง่ายๆหรอกค่ะ
นี่ ตาบอดชัดๆเลยแกจะบ้าเนี่ยขนาดฉันส่งรูปให้แกดูอ่ะแกยังโง่อยู่อีก
รูปอะไรคะ
นี่ แกยังไม่ดูรูปที่ฉันส่งมาหรอ มีหน้าล่ะแกถึงได้ยังดื้อด้านแบบเนี้ย เปิดไลน์แกดูเดี๋ยวนี้เลย แล้วแกจะได้ตาสว่างสักที
ตายแล้ว ผัวพี่เหรอคะ ขอโทษค่ะ พอดีพวกเราก็คิดว่าเป็นผัวพวกเรา เพราะว่าหน้าเหมือนมากเลยอะค่ะ
นี่มัน นางชนิดา กับนางเยาวเรศนี่
นี่มันอะไรกันนะคะ
ถามเพราะตกใจหรือถามเพราะไม่รู้จริงๆเนี่ย วันนั้นฉันพาพวกลูกค้าไปกินเลี้ยงที่ผับแล้วฉันก็เจอผัวแกวิ่งหน้าตาตื่นพาพวกผู้หญิงหนีนักเลงออกมา ทีนี้แกเชื่อฉันหรือยัง ว่าวันหนึ่งผู้ชายเนี่ยจะต้องทำให้เราเสียใจ
แกสองคนตามมารังควานฉันถึงชาตินี้เลยเหรอเนี่ย คราวนี้ ฉันไม่ยอมพวกแกแน่
สองคนคือสองรัก รักเชื่อมกันด้วยวิญญาณ รักมันเต่งตึง รักมันเข้าถึง รักโดนก่อการโดนดึงวิญญาณมาอยู่กับเธอ ไม่ได้เจ้าชู้แค่อยากให้ดูเธอเธอหลายคนน่ะไม่ได้ซุกซนน่ะแค่อยากปะปนกับคนน่า